มาดูผักสลัดไฮโดรโปนิกกันนะครับ วันนี้ก็ปลูกในโต๊ะปลูกอายุครบ20วันแล้วนะครับ20วันนะครับ จากคลิปที่แล้วผมให้ดูตอนอายุ14วันนะครับตอนนั้นในร่องนี้ยังเป็นร่อง แต่ตอนนี้ร่อง จะถูกปิดแล้วนะครับเนี่ย ผ่านมา6วันร่องจะถูกปิดแล้ว โตเร็วมากนะครับ สวยงามมากครับอันนี้ green oak นะครับเนี่ยอันนี้ red oak เมล็ดที่ นำมาปลูกนี่คือเมล็ดเคลือบนะครับ ที่ผมได้ ถ่ายทำคลิปลงอยู่ตอนที่เพาะเมล็ด ก็กลับไปย้อนดู คลิปหลังๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ สลัดคอสหรือว่า green cos นะครับ อันนี้จะเป็นต้นโต กว่าเพื่อน และ ที่เห็น ตรงนี้คือบล็อกฉ่อยหวานนะครับเนี่ย เมื่อผักสลัดมีอายุครบ20 วัน อาหารก็จะ ได้เติมบ่อยนะครับ ตอนนี้ 3 วันเติมครั้งหนึ่งนะครับ 3 วันจะเติมอยู่20 ลิตรอันนี้ผมเพิ่งได้เติมไป2 วันแล้วเนี่ย วันนี้ก็น่าจะบวกอีก ผมก็ได้ ผสมไว้รอเลยเนี่ยเพราะว่า ช่วงนี้จะ กินอาหาร เปลืองนะครับช่วงนี้ แล้วผมก็ได้ใช้สแลนบังด้านหน้าเพราะว่า แดดเข้าส่องทางด้านหน้า เนี่ยสแลนมาบัง เวลาแดดจะจัดช่วงเที่ยงถึงบ่ายสองผมก็จะกาง ออกมาอย่างเงี้ย บังแสง แสงจะส่องสาดเข้าไปตรงนี้ช่วงแดดแรงๆ ปลูกบนโต๊ะปลูกอายุ ครบ20วัน แล้วตอนที่พักอนุบาลก่อนจะมาปลูกอีก17วัน ตอนนี้ได้37แล้วนะครับ อายุตั้งแต่วันเพาะเมล็ด37วันละ ก็ครบ50ถึง55วัน ก็ถึงอายุการเก็บเกี่ยว ก็เหลืออีก10กว่าวันนะครับ จะ ได้เอามากินแล้ว